But I got some hotter shit. I be rocking the show, or if I'm not up in the studio, I'm fucking his cash off. Don't you know Polo G skinny tall with the dreads, a little nigga be rapping his ass off. Yeah, I heard you got surgery, still wanna
สวัสดีครับ พบกับในรายการ iix FranK Gaming ใน Horror Free Download นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า Boil Noodles at Night นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับการไปซื้อเหมือนคล้ายๆกับมาม่าครับ มาม่าต้มยำกุ้งยำยำไวๆนะครับ ก็เป็นการไปซื้อกลางคืนหิวตอนเวลาหิวกลางคืนนะครับ แต่ก็พอดูน่าสนใจอยู่ มีตั้งแต่ที่เขาปล่อยออกมาให้เล่น มันจะมี story ending ประมาณสามจบรายการนะ พี่ไม่แน่ใจว่าจะเล่นจบยังไง เอาแค่ไม่ซีเรียสเรื่องจบ ending ending เท่าไหร่นะครับ เอาแค่ที่พอขึ้นอยู่กับเราดีที่สุดแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ผมนอนไม่ค่อยหลับนะ อาจจะบางทีต้องไปซื้อมาม่าสักหน่อย เพื่อที่จะทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นและกลับไปเข้าเตียงนอน อืม ผมอาจจะพูดแปลผิดก็ได้นะครับ โอ้โห เมาส์สโลช้า หันเมาส์ก็ช้าเหลือเกิน กดตัว F เปิดไฟฉาย โอเค หันเมาส์มันช้ามากเลย นี่นี่ก็โอด้ง มีแค่ชิ้นเดียวมาม่าเหรอ จะทำยังไงได้ล่ะ ต้องไปซื้อเพิ่มสักหน่อยก็ยิ่งดี ต้องไปซื้อเพิ่มอ่ะ นี่ห้องน้ำ ฉันอยากจะฉันจะไปทางขวา กลางคืนก็ดูน่ากลัวนะ เขาเขียนว่ากดชิปวิ่งตอนเวลาจบ ending one อะไรเงี้ยนะครับ โอเค ร้านเจอแล้ว กดคลิกขวาซูมเนาะ ลืมบอกไปเลย มีอุด้งขาย ว่าไงครับลูกค้า ต้องการอะไรหรอ ผมจะเอาอูด้งหนึ่งนะครับพี่ อูด้งเหรอ Thank you sir โอ้ย ใครครับเนี่ย โอ้ย ไปไม่ได้ ใครใครไม่รู้ครับ ก็ต้องวิ่งไปก่อน โห ใกล้ๆแค่นี้ มีใกล้แค่นี้ เราไงต่อปูโรงใช่ไหม โอเค โอ้โอ้โอ้ ฮะ กับกับมาม่าบีโอมีมาม่าสองชิ้นงงนะทำไมมาม่ามีแค่สองชิ้นล่ะอยู่ตรงนี้หรือ อืม แต่ผมยังไม่สนใจแต่อยากจะทำเชฟนะ ผมอาจจะต้องไปใส่น้ำเพื่อจะต้มมาม่าซะหน่อย โอเค ฮะ เอ้ยผมลืมซื้อน้ำนะ อาจจะไม่มีน้ำที่บ้านเอา ต้องได้เวลาต้องไปซื้อน้ำโอ้ยน้ำก็หมดอีกแล้ว น้ำก็ไม่มีโอ้ย ซื้อน้ำ ปิดประตูก่อน อืมก็ซื้อน้ำอีก มันแค่หนึ่งหนึ่งดอลลาร์นะครับ โอเค เพื่อนคุณอยู่ไหน เพื่อนใคร มีบุคคลที่นี่เขาพูดว่าเพื่อนของเขาอยู่กับอาศัยของคุณหืม ฮะ ผมอยู่อาศัยคนเดียวในบ้านและไม่ได้รู้จักกับเขา คุณอยู่อาศัยคนเดียวหรอครับ ใช่ ผมเป็นมือใหม่ผมยังไม่ได้รู้อะไรเลย เงียบเงียบ เอ้ย ใครครับเนี่ย What the What หืม ไม่รู้นะไม่รู้นะ มันจ้องหรือเปล่า เอายังไงก็ได้แค่ แค่เพียงต้องถอยนะครับ ก็ไม่รู้อยู่ดี ก็ไม่ได้สนใจอะไร ปิดโอเค โอโดงสอง เออ อะไรอะ ฮะ ไม่รู้อะ พี่พี่ไม่รู้นะครับ
Later.
ฉันต้องการเก้าอี้ โอเค เหมือนอาจจะดับนะ จะแต่จะต้องปรับปรุงหน่อยๆ จาน โอเค แล้วก็เอาหม้อ แล้วก็มาวาง แต่ลืมไปว่ามีน้ำ จะกิน หรือ แค่กินหรือน้ำ ฉันหิวมาก ฉันอยากกินแล้ว เราต้องเลือกทางกินก่อน อาจจะดึกแล้ว ผมเหนื่อยเดินการเดินนะ โอเค โอเค กดรีบกิน ไม่สนโลกใคร <laughs> โอเค นอน เขานอนอย่างเดียว คุณกินอูด้งกระเพาะของคุณเต็มพอดี และคุณจะได้หลับอย่างสงบสุข โอ้ good ending พอดีด้วย อ๋อ ending วันนะครับ จบไปแล้ว เหลือแต่ ending สองยังไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวลองดูดีกว่า จะเลือก ตอนแรกกินจบ ending วันที่เราไปกินแล้วนะครับ เหลือ ending สองต้องซื้อน้ำ ก็ไม่รู้นะ เราก็ต้องเลือกก่อน เพราะว่าใครเมื่อกี้มันเคาะประตู แต่มันดึกแล้วมันเงียบด้วย เฮ้ย ผมไม่ค่อยอยากรู้นะ ผมก็อยากไปซื้อน้ำนะ โอเค น่าจะเราต้องปิดประตูสำคัญ ปิดประตูสำคัญ น่าจะไม่มีใครสักตัวอยู่นะ เออ What? ฮะ อือ ตกตกใจหมดเลย ผมอยากจะซื้อบางอย่างนะ แกเป็นใคร ที่นี่ไม่มีคนอยู่ที่เชิ้ตตัวขาวเหรอ เขา อืม เขาเป็น อืม โอ้ย อยากจะซื้อน้ำพระคุณ ใช่ไหม เมื่อกี้ ร้านมาจกหลอกหลอนดอกจะเอ๋ อู้ เสื้อ เสื้อขาวเมื่อกี้ ไปไหนอะ ก็ไม่รู้นะ แต่ก็ต้องกลับบ้านอยู่ดี ฮะ เก้าอี้ เก้าอี้ เมื่อกี้ อืม อะอะไรเมื่อกี้ใช่ไหม เออ เมื่อกี้ พี่ พี่ไป กลับบ้านมา ดูสองบ้านทีเดียวเก้าอี้หล่นตุ๊บ โอ้โห ไม่รู้สังเกตเลย Bad ending สอง ending ไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับ พี่มาถึงตอนจบ ending สามนะครับ ว่า ending สามมันเป็นยังไงนะครับ จะลองมาดูกัน พี่ก็ไม่แน่ใจว่าตอน ending สองโดน bad ending นะ พี่ก็รู้อยู่ น่าจะเกิดเป็นสาเหตุอะไรสักอย่างนะครับ ตอนเวลาไปเผลอเข้าบ้านน่าจะเป็นพวกฆาตกรรมมาแอบเข้าห้อง โดนไปได้ล็อกห้องเปล่า แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ดี เนี่ย เห็นไหม แต่แต่มันเปิดไฟไว้อยู่ แต่ไม่อยากเข้า เอา ใช่ไหม แล้วก็ไปอย่างอื่นก็ไม่ได้ มีคนอยู่ในห้อง ใจทำอะไรอ่ะ กดคุยไม่ได้ ending สามเนี่ยนะ ใจทำอะไรอ่ะ อืม ยัง ว่าไง ทันอยู่ ทันอยู่ เอ้า โอ้ย น่าจะครบ ending แล้วล่ะนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อยู่ในใต้ description ที่จะดาวน์โหลดนะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย